ลิ้วตันครับลิ้วตันบาทนี่ จอมโหดเฮ็ดแล้วตันติ๊ก มองนี่บ่เคยมาจักเทื่อได้นี่ มาแตะตอพะเนียดตะใส หลายถือ แต่ว่าตอกระจูมบ่มามาล่องเบิง นี่ ถือบ่ เห็นแต่ปีกเพแวบเพแวบ ลงเดินเลยตีตาดมาแตะพูน กุกดูใหญ่พุ่น โอ้ย ลิ้วตันตันแท้นกตัวนี้ ขันโยนตะมาหอดพุ่นบ่ทันได้กุกจักเทีย เถียงกับนกตัว โอ้ยจอมโหด จัดแล้วบาดนี้ จัดลิ้วตัน เอาละ ห่วงคัก ลิ้วตันลิ้วตัน เอาบ่นี่ อืมอืมอืมเอาเร็วเร็วเร็ว บ่คู่เด้เพิ่นนี่